มาหลายอย่าง
อ่าลองมาลองผิดลองถูกมาเนาะก็ขาดทุนเจ๊งกันไปเยอะเหมือนกันก็ไม่เป็นไรเป็นไงบ้าง
<chuckles> โหงานเสริมตอนนี้เหรอ ยังไม่ถึงชั่วโมงนี้ได้หกร้อย
ครับ ลูกค้าผมก็มาเต็มรถทัวร์เลยครับนี่กำลังลงมาแล้วครับหมุนไปแล้ว แม่ค้าก็พร้อมแล้วแม่ค้า คุยกันหน่อย
ฮะ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างลูกค้ามา
โอ้ยเมื่อกี้ ชุลมุนมาก <chuckles>
ชุลมุนเป็นไงรู้สึก
เอาเอาแบบนี้ทั้งวันเลย <chuckles>
ทั้งวันนะ
ทั้งวันทั้งวัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่วัด
คุยกันคุยกันก่อน
วัดวายโย รอบนี้
จะ มาทำบุญด้วยมาขายของด้วยมาเที่ยวด้วยในตัว
ถือว่า ใช่ ใช่
อ่ะ สำหรับคนที่กำลังหาอาชีพ เสริมหรือว่าอาชีพหลักอ่ะจะแนะนำเพื่อนๆยังไงว่า จากมีอาชีพหลักแล้วเราก็ยังมีอาชีพเสริมได้นะอะไรเงี้ยต้องทำยังไง
ก็ต้องลองอ่ะใช่
ลองดูว่า
ต้องลองดูก่อน เหมือนเหมือนเราอย่างเงี้ย
อ่าเป็นเสื้อลองแบบว่า
อ่ะอย่างเช่นก็ยังไม่ต้องลองยกกระสอบใหญ่ก็แบบลองแบบซื้อมาสักสิบยี่สิบตัวลองขายดูก่อน
ใช่ ลองขายดูก่อน ประมาณกี่ชั่วโมงหลังเลิกงาน
สองชั่วโมงก็ได้
สองชั่วโมงอ่ะ
ไปนั่งตลาด ชิว
ถ้าเปรียบกับ งานประจำรายรายวันรายเดือนอ่ะ เราทำงานแปดชั่วโมงใช่ไหม
ๆอ๋อใช่ใช่
คิดคิดเฉลี่ยแล้วแปดชั่วโมง
ก็วันสามร้อยห้าสิบ
สี่ร้อย สามสี่ร้อยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้น
แล้วงานเสริมเป็นไงบ้าง
โหงานเสริมตอนนี้เหรอยังไม่ถึงชั่วโมงนี้ได้หกร้อยแล้ว
หกร้อยใช่ไหม
<chuckles>
แต่
แต่มันก็มันมีความเสี่ยงนะบอกก่อนว่ามีความเสี่ยงเพราะว่าบางวันมันอาจจะไม่ได้เลยทุกคนอาจจะท้อก็ได้บางคนแต่เราอย่าท้อมันเป็นงานเสริมเราคิดซะว่าเป็นงานเสริม
ใช่ อย่าท้อ เรายังทำแปดชั่วโมงได้สามร้อย
อ่า
เรายังไม่ท้อใช่ไหม
นี่เรามานั่งไม่ถึงสองชั่วโมงไม่ได้ตังค์ไม่เป็นไร
ใช่
ไม่ต้องซีเรียส
ก่อนอื่นเราต้องดูอะไรก่อนนะที่ว่าคนนิยมไหมไม่นิยมไหมอะไรเนี่ยเราต้องคิดไง
ต้องดู
เมื่อแม่ฟางเป็นแม่ค้าเนี่ยฟางคิดยังไงเป็นอันดับแรกก่อนที่จะมาขายเสื้อผ้าพวกนี้
หนูหนูนะสำหรับหนูอ่ะหนูหนูเคยขายเสื้อเสื้อผู้หญิงที่เป็นแบบ
อ่า
เสื้อผู้หญิงเลยอ่ะ
อ่า
คือแบบมันเยอะเยอะล้นตลาดเลยมันขายยาก
ขายยาก
ขายยากหนึ่งราคาก็ต่ำต่ำมากเขากดราคาเรา
อ่า เพราะเสื้อที่ฟางขายครั้งก่อนเนี่ยก็คือเฉพาะกลุ่มเฉพาะ
ใช่เฉพาะบุคคลเลยเฉพาะกลุ่ม
กลุ่ม อ่า แต่ที่ฟางขายวันนี้คือ
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้
ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายคน
เด็กวัยรุ่นคนแก่ใส่ได้หมดเลย
อ่า
นี่เป็นการเจาะกลุ่ม ลูกค้า
ใช่ก็ดูความนิยมว่า
ใช่
เขานิยมเพราะเสื้อผ้าเก่าวินเทจสภาพแบบเนี้ย
แต่ก็แล้วแต่คนด้วยนะบางคนอาจจะชอบเสื้อผ้าสไตล์ที่ตัวเองชอบแล้วอยากเอามาขายอันนี้ก็ได้
อ่า ใช่
อ่าก็แล้วแต่
อืม
แต่หนูอะเน้นขาย เพราะหนูลองมาหลายอย่าง
อ่า ลองมาลองผิดลองถูกมาเนาะ
<chuckles>
ก็ขาดทุนเจ๊งกันไปเยอะเหมือนกันก็ไม่เป็นไร
<chuckles>
ถือว่าเป็นประสบการณ์ซื้อบทซื้อประสบการณ์นะ
ก็ถือว่า เออ ใช่ เป็นประสบการณ์ไปเรื่อย
ซื้อ
ๆ ไต่เต้าไปเรื่อย ๆอืมใช่
อ่า ซื้อความรู้ซื้อ ซื้อประสบการณ์เราแล้วกันเนาะ
อย่างน้อย ๆ ก็ เออ เราได้มีประสบการณ์ว่าอันไหนขายได้ไม่ได้ อะไรเงี้ย
อ่า เราฟังคนอื่นว่าอันนั้นดีไม่ดีเราจะ
ใช่ ๆ เราอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะ
ไม่ใช่พูดถึง เฮ้ย อันนี้ขายดีนะ อันนี้เราขายได้ดีกว่า เราต้องลองด้วยตัวเอง
อา มันต้องลอง เราต้องลองด้วยตัวเอง เออ บางทีเราฟังเขาพูด เออ เขาขายอันนี้ขายดีมากเลยแต่
อ่าเขาอาจจะพูดดีมากเลย
แต่ว่าเราอะเอามาขาย ขายไม่ดีก็มีนะ
ใช่
อา แล้วแต่คน
มัน ใช่
แล้วแต่ว่าเราจะ entertain ลูกค้ายังไง เรียกลูกค้ายังไงอา
อ่า
จัดร้านแบบไหนถึงจะเรียกลูกค้าได้ใช่
จัดร้านแบบไหนให้น่าเข้าอ่ะ ก็ใช้ความรู้สึกที่ว่าเราไปเข้าร้านเนี่ย มันรู้สึกยังไงแบบว่า อ่า
บางคนน่ะอาจจะชอบขายออนไลน์นะขายออนไลน์
อ่า
โอ้ ขายถนัดเลย แต่หนูเป็นคนพูดไม่เก่ง
อ่า พูดไม่เก่งใช่
อา อยู่หน้ากล้องหนูพูดไม่เก่ง แล้วทีเนี้ยมันเป็นจุดด้อยของหนู ก็คือหนูขายไม่เก่ง
ใช่
ขายออนไลน์ มันขายง่ายก็จริง แต่ว่าหนูอะ ก็คือขายไม่ได้
อ่า ขายไม่ได้
หนูหนูขี้อาย หนูอยู่หน้ากล้องไม่ได้
อ่า
หนูพูดไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาตลาด อย่างเงี้ยเนี่ย มันได้ เราได้เจอผู้คนแบบเราไม่ได้พูดตลอดเวลา
อ่า
เห็นลูกค้าเดินผ่านเราก็เรียก
เรียก
อืม ดูปกติ
เรียกว่าไง
ดูได้นะคะดูได้ค่ะ
ดูได้นะคะไม่ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
อย่างเงี้ย เป็นการเชิญลูกค้าเข้าร้าน
ใช่ ลูกค้าแอบมองไงปุ๊บ ทำไง
เรียกเลยค่ะ <chuckles>
เรียกว่า ดูได้ค่ะ
ดูได้นะคะ ดูก่อนได้ค่ะ เออ เรียกแค่นี้เอง
เมื่อก่อนฟางอาฟางอ่ะ เป็นคนขี้อายไหม ที่มาขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ย อายไหม ถาม
ถามว่าอายไหม อายนะ เป็นคนเขิน เขินมากกว่า
เขิน
เขิน
ไม่คิดว่าจะได้มาขายในวันนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่คิดๆ
ทำไมรู้สึก
แต่ว่าแต่ก่อนตั้งแต่เด็กจนโตอะ
อ่า
อา หนูขายของตั้งแต่เด็ก ขายกับแม่ขายของ
อ่า ขายกับแม่
แต่ว่าเป็นขายกับข้าว ขายอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยเราชินกับการขายที่อยู่ตามตลาดนัด
ใช่
แต่พอไปอยู่หน้ากล้องอะ มันมันทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นทำไม่
มันเขินไปหมด
ทำไม่ได้ เขิน
มันเห็นหน้าตัวเองอยู่ในกล้องแล้วมันเขินไปหมด
อ่า
เนี่ยเหมือนถ่ายกล้อง อย่างเงี้ย หนูก็เขิน
สสำหรับผมนะ ผมไม่คิดได้ ผมไม่คิดว่าผมจะได้มาขายแบบนี้ ผมขายไปขายมา มันก็ มันก็เฉยๆนะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่มัน ก็ขายของมันไม่ได้ยากเหมือนที่คุณคิดนะ มันไม่ต้องเขิน ไม่ต้องอายหรอก ก็เอาเงินมาเอาของไปแค่นั้นแหละ คิดง่ายๆฮะ อ่ะ สุดท้ายแล้วจะบอกอะไรกับคนที่กำลังหารายได้เสริมหรือว่าคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงอ่ะ ฟางมีอะไรจะแนะนำเพื่อนเพื่อนไหม
สู้ ๆ ค่ะ อย่าท้อแค่นั้นแหละ
สู้ๆค่ะอ่า
ทุกอย่างมันมีเริ่มต้น
ลองผิดอ่า
อามันมีผิดมีถูกมีได้มั่งไม่ได้มั่ง
มันจะไม่สมหวังอ่า
ไม่มีใครสมหวังแบบตั้งแต่แรกๆ
ใช่
ทุกคนต้องมีผิดหวังมั่ง เสียใจมั่ง
อ่า
บางทีก็ท้อจนแบบไม่อยากทำก็มี แต่ก็สู้ ๆ
อ่า ลองแนะนำไหมว่า ลองมา ขายลงทุนน้อยแต่กำไรมีลองแนะนำอะไรเพื่อนๆไหมหรือว่าคนที่กำลังหารายได้สร้างรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองดู อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน ก็ลอง ลองแบบนั้นดูก่อน
อ่าใช่ไหม
นะ
เราจะไม่แนะนำแล้วว่าให้ขายเหมือนเราอย่างเงี้ย
ไม่ๆ ๆ
ใช่ไหม
แต่ถ้าใครอยากขายก็ขาย ไม่เป็นไร
โอเค
มันคืออาชีพเสริม
อ่าโอเค แค่นี้พอไหม
พอแล้ว ๆ
แล้วจบจบปิ้ง เรียกลูกค้ายังไง
<chuckles>
เรียกลูกค้ายังไง
ดูได้ค่ะ <chuckles>